ยากๆพอสมควรครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกม สมุทรสงครามไอไลน์เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับในชุดสีฟ้ากางเกงขาวจะบุกจากซ้ายไปขวา เปิดด้วยขวาครับโชกวางหุน เปิดมาเสาแรกมงโอ้ยชนคาน โอ้โหไม่เข้านะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหมงแบบเจ็บเน้นๆเลยครับ แต่สูงไปหน่อยลูกนี้ ยังอยู่ลูกลาอากาศ โชกวางหุนให้มาจะฟ้องเอาแฮนด์บอลครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร แอร์ฟอร์สได้บ้างตักข้ามมาเลยนะครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยหลุดออกซ้ายมาครับสมศักดิ์ สมศักดิ์โยกเข้าในแล้วเปิดไปหน้าประตูมงอ้าวเรียบร้อยครับแอร์ฟอร์สเซ็นทรัลขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห จากจังหวะครอสริมเส้นครับเปิดเข้าไปนี่ไม่มีใคร mark เลยครับ มา ดูอีกครั้งครับจังหวะออกซ้ายมาแล้วเปิดขวาเข้าไปโอ้โห โฉบมาจากข้างหลังมงนี่เต็มหัวเลยนะครับแล้วก็ต้องชมทางด้าน สมศักดิ์ว่าเปิดแม่นจริงๆแนวรับของสมุทรสงครามนี่ไม่ได้เทคเลยครับ ได้ด้วยครับทางเปโด เปโดเอนริเก้ฝากไว้ก่อนแล้วก็เปิดมาหน้าประตูอีกทีมง โอ้ยมงสกัดนะครับโอ้โหลูกนี้ แล้วค่อนข้างกลางประตูนะครับฟรีคิกลูกนี้ลุ้นได้นะครับเนี่ย โชกวางหุนปั่นโค้งโอ้โห รับสบายเลยครับ ทุ่มขึ้นหน้ามา ไม่มีใครครับติดที่จางสุวรรณเอ้ามายังมีตัวรองครับเฉลิมศักดิ์เอ้าโดนแย่งไปได้จริง เรียบร้อยสิครับโอ้โหพลาดเองครับแนวรับของทางด้านสมุทรสงคราม สองศูนย์ ครับโอ้โหพลาดเองครับไปคล้องบอลแล้วทำหลุดด้วยครั้งหนึ่ง เนี่ย จะโอ้โหจะหลอกเขาครับแต่ว่าเมลวินไม่หลง แล้วก็เลยได้หลุดเดี่ยวๆยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับลูกนี้ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้ครับพริยะในเนี่ย
สโมสร แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลเอฟซีครับ ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากหมายเลขยี่สิบเมอร์วินคิดแมน
ผ่านครับทางด้านชอยวอนวุก ยิงไกลทันทีไม่ตรงครับแม่อภิศักดิ์ ปั่นด้วยขวานะครับเฉลิมศักดิ์โอ้ยิงเต็มข้อเลยโอ้ยกระชอกมาซ้ำโอ้โหไม่ทัน ซ้ำไม่ทันครับนิดเดียวจริงๆเท้าเลยครับหนักมากลงพื้นก่อนด้วย
อัดหลัง
โอ้โห ช่วยดักไว้ได้นิดเดียวแล้วก็ได้ฟาวล์ครับได้ฟาวล์ ว่าไปเตะเขาจากด้านหลังนะครับ เปิดแรงเข้ามามงเช็ดนิดนึงอ้าวได้โอ้ยแต่ล้ำหน้าครับล้ำหน้าก่อน โอ้ไม่ได้ครับแฟนๆเฮเกอร์เลยหนึ่ง
ดูอีกครั้ง
โอ้ยชัดเจนครับ เก้าหนึ่งได้ครับมองแต่บอลครับไม่ได้ดูลายแนวรับของทาง นี่แกรับเหมาเปิดหมด เปิดแรงมาหน้าประตูโอ้ย ชนผู้รักษาประตูคว้ามาแล้วแล้วก็อ้าว ธงขึ้นก่อน เดี๋ยวดูอีกครั้งว่าบอลออกหลังไปแล้วหรือเปล่า
ด้วยครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งโอ้ยล้ำหน้าครับโอ้โห นั่นแหละครับตัวที่ยุทธนะทางวรายุทธเนี่ยแหละครับ ยานเพื่อนแล้วครับศิวพงศ์ ยิงเลยโอ้โห ตกหลังตะข่ายนั้นยิงเลยนะครับน่ะ วัด เอาละครับเก็บบอลได้ขยโยกขึ้นมาแล้ว ฐานัทฐานัทจิ้ม โอ้โหเกือบเป็น สามศูนย์ โอ้ไวจริงๆตัวเล็กแต่ไวจริงๆครับฐานัทจันทยา โอ้นี่ครึ่งหลังแกโยกมายืนซ้ายนะครับ สลับเอาสมศักดิ์มุสิกพันธ์มาเล่นขวาโอ้โหแล้วไวจริงๆครับจิ้ม หนีมือสับประตู หลุดออกหลัง เปิดยาวขึ้นไปครับอเนก อ่าบอลลงมายิงลูกนี้โอ้โหโดนทุบไปได้ซ้ำอีกทีปัดเอาไว้ได้ครับโอ้โหคลิวขึ้นครับอาการแบบนี้นี่ดูครับโอกาสทองของสมุทรสงครามไม่ได้ บอลเล่ขวาทีหนึ่งบอลก็ชอกมาซ้ำซ้ายอีกทีโอ้โห ติดประตูหมดเลยครับเนี่ย คนที่คืนมานี่คือณัฐชัยนะครับ โอ้ยิงยังไงก็ไม่ผ่านมือ สุภวุฒิสิโนไทย จะเปิดเข้าไปโดยณัฐชัยณัฐชัยปั่นแบบนี้ชกทิ้งมาได้ วิทยาหม่งตั้งที่มง เอาไม่เข้าโอ้โหโอกาสทองโอ้ถ้าได้คืนมาตอนนี้ยังมีลุ้นเลยครับเนี่ย ไม่ล้ำด้วยครับแล้วโอ้โห หลุดเสาสองไปนิดหนึ่ง ก็เจตนากะหม่งไม่ให้ไม่ให้รับเลยครับโอ้ดูครับโค้ชลิง ภูวนัทยิงเลยโอ้ยใช้ขาสกัดมาได้ครับโอ้ เปิดแรงเข้ามาหน้าประตูโมงได้โอ้ยเหินปัดออกหลังไปได้ครับ สุภวัฒน์สิโนไทยเหนียวจริงๆครับวันนี้ กิวแบร์บรรจงเปิดไปหน้าประตูโมงได้โอ้โหปัดได้อีกแล้วปัดได้อีกแล้วครับสุภวัฒน์ เหนียวจริงๆนี่ทดแปดนาทีจะครบแล้วนะครับเนี่ย ลูกโมงของกัปตันทีมครับอภิศักดิ์คงอ่อน เอาครับตีไข่แตกจะได้ไหมหมดเวลาการแข่งขัน เปิดเข้ามามงได้ปัดออกหลังไปอีกครับโอ้โยนี้ ยังไงก็ไม่ผ่านมือสุภวัฒน์ครับ ภูวนัทปั่นเข้ามาโดนหมงสกัดไว้เอาบอลลงมาก่อน แล้วผู้ตัดสินก็ปัดเวทหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นนั้นว่า
เวลาการแข่งขันครับสโมสร